เคยสังเกตกันไหมคะว่าภาพลักษณ์ของคนรวยที่เราเห็นตามสื่อ กับคนรวยจริง ๆ ที่เราอาจจะเคยเจอเนี่ย บางทีมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ หลายคนไม่ได้ดูรีบร้อน ไม่ได้พูดเรื่องเงินตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้พยายามแสดงออกว่ารู้ทุกเรื่อง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ดูเหมือนเงินจะไหลไปหาพวกเขาเรื่อยๆ แบบสบายๆจนน่าแปลกใจ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันค่ะ ไม่ใช่เรื่องสูตรรวยเร็ว หรือชี้เป้าว่าหุ้นตัวไหนจะวิ่งอะไรแบบนั้น แต่จะมาเจาะลึกกันถึงรากฐานทางความคิด เป็นเหมือนปรัชญาเบื้องหลังที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ทั้งๆที่มันเป็นหลักการที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ใช่เลยครับ เพราะหัวใจของเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคหรือความซับซ้อนอะไรเลยนะ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองทางจิตวิทยาที่มีต่อเงินโดยสิ้นเชิงเลย เป็นการเปลี่ยนเกมจากการวิ่งหาเงิน ไปสู่การสร้างความมั่งคั่ง ซึ่งฟังดูคล้ายกัน แต่จริง ๆ แล้วเป็นคนละเรื่องกันเลย และผมว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่สุดของการคุยกันวันนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเปลี่ยนแรกกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เราดูกันมา บอกว่าความลับข้อแรกคือ คนรวยไม่ได้คิดว่าตัวเองกำลังหาเงิน ซึ่งพอได้ยินครั้งแรกก็แอบเอ๊ะในใจนะคะ มันจะใช่เหรอ ทุกคนก็ต้องหาเงินใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือแน่นอนว่าทุกคนต้องการรายได้ แต่กรอบความคิดมันต่างกัน สำหรับคนส่วนใหญ่ วงจรมันเป็นเส้นตรงคือ เราทำงาน เราใช้เวลา ใช้แรง เพื่อให้ได้เงินเดือน หรือค่าจ้างมา แล้วเราก็เอาเงินนั้นไปใช้จ่าย มันคือการแลกเปลี่ยนที่จบในตัว แต่สำหรับคนรวย เขาไม่ได้มองว่าเงินคือเป้าหมายสุดท้ายครับ เขามองว่าเงินคือพนักงานคนหนึ่ง
พนักงาน หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้มา มีหน้าที่ต้องออกไปทำงานต่อครับ ต้องไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาแล้วเอาไปเก็บในลิ้นชัก หรือรอใช้จ่ายอย่างเดียว ความคิดของเขามันเป็นวงจรที่ จะว่าไงดี กลับด้านกัน คือเขาใช้เงินที่มีเพื่อไปสร้างระบบที่สามารถผลิตเงินได้ด้วยตัวเองขึ้นมา แล้วระบบนั้นก็ทำงานให้เขาตลอดเวลาคำถามในหัวมันเลยเปลี่ยนไปเลยครับ
อ๋อ จากเดือนนี้ฉันจะหาเงินได้เท่าไหร่ ก็กลายเป็น
กลายเป็นเงินก้อนนี้จะทำงานให้ฉันได้อย่างไร หรือฉันจะส่งพนักงานที่ชื่อว่าเงินคนนี้ไปทำงานที่ไหน ถึงจะสร้างเพื่อนร่วมงานกลับมาได้มากที่สุด นี่คือเหตุผลที่เราเห็นเขาลงทุนในสินทรัพย์ หรือ asset ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ เพราะสิ่งเหล่านี้คือระบบที่ว่านั่นแหละครับ มันคือเครื่องจักรผลิตเงินสด
โห พอใช้คำว่าพนักงานแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราเก็บเงินสดไว้เฉยๆ ก็เท่ากับเราจ้างพนักงานมาแล้ว ปล่อยให้นั่งว่างๆ ไม่ทำอะไรเลย ซึ่งก็คือการเสียประโยชน์ไปเต็มๆสินะคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และร้ายกว่านั้นคือ พนักงานคนนี้ไม่ได้แค่นั่งเฉยๆนะครับ แต่ตัวเขากำลังหดเล็กลงเรื่อยๆ ทุกวันเพราะเงินเฟ้อ มันคือแนวคิดที่ว่า เงินที่อยู่นิ่งๆ คือเงินที่กำลังตาย การเข้าใจเรื่องนี้มันเป็นพื้นฐานแรกสุดเลย ที่ทำให้พฤติกรรมการใช้เงินของเขาแตกต่างจากคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง
เข้าใจเลยค่ะว่าต้องให้เงินทำงาน แต่พอพูดถึงการให้เงินทำงาน คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงหุ้นทันที และภาพที่เห็นก็คือคนเฝ้าหน้าจอ ดูกราฟเขียวๆ แดงๆ พยายามหาจังหวะเข้าซื้อ แต่จากข้อมูลที่เราดูมาเหมือนกับว่า นั่นไม่ใช่เกมที่คนรวยเขาสนใจจะเล่นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เกมหลักของพวกเขาเลยครับ และนี่ก็นำมาสู่ความลับข้อที่ 2 พอดีเลยครับ คือคนรวยไม่ซื้อหุ้นจากกราฟ
แต่เดี๋ยวนะคะ ดิฉันว่าหลายคนคงกำลังคิดแย้งในใจอยู่ว่า ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า คนที่ซื้อตามกราฟสวยๆ หรือซื้อตามเทรนด์เขาก็ทำกำไรได้เยอะแยะ การทำแบบนั้นมันผิดตรงไหนหรอคะ
ไม่ผิดเลยครับ การซื้อขายตามเทคนิคหรือตามกราฟก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ แต่มันเป็นเกมของการเทรด ไม่ใช่เกมของการลงทุนที่คนรวยส่วนใหญ่เล่นกันครับสำหรับคนทั่วไป การเห็นกราฟที่กำลังพุ่งขึ้น มันให้ความรู้สึกปลอดภัย
ใช่ค่ะ เหมือนเรากระโดดขึ้นรถไฟขบวนที่กำลังวิ่งฉิว ดูมีแนวโน้มจะถึงที่หมายได้เร็ว
ใช่เลยครับ แต่คนรวยมองต่างออกไป เขารู้ว่ากราฟที่เห็นกันอยู่นั้น มันคืออดีต มันเป็นแค่ผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ใช่ต้นเหตุที่จะกำหนดอนาคต
หมายความว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนราคาจริง ๆ มันอยู่ลึกลงไปกว่าเส้นกราฟที่เราเห็นหรอคะ
ใช่ครับ สิ่งที่พวกเขาสนใจจริง ๆ คือสิ่งที่อยู่ใต้กราฟต่างหาก เขามองทะลุราคาหุ้นไปที่ตัวธุรกิจเลย เขาจะถามคำถามแบบนี้ครับ 1. โมเดลธุรกิจของบริษัทนี้คืออะไร เขาหาเงินมาได้อย่างไร ยั่งยืนไหม 2. บริษัทนี้กำลังแก้ปัญหาอะไรที่มีความหมายให้กับผู้คน สิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่าจริง ๆ หรือเปล่า และ 3. ในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า โลกจะต้องการสิ่งที่บริษัทนี้ทำมากขึ้นไหมไร
โห มันคนละมุมมองเลยนะคะ เหมือนคนหนึ่งมองที่เงาบนกำแพง แต่อีกคนพยายามมองหาตัวตนจริง ๆ ที่ทำให้เกิดเงานั้นขึ้นมา
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ และประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลของเราเน้นย้ำก็คือ พวกเขามักจะเข้าซื้อตอนที่กราฟยังไม่ได้เล่าเรื่อง หรือบางทีก็คือตอนที่กราฟมันดูแย่มากๆด้วยซ้ำเพราะเขารู้ว่ากำไรมหาศาลมักจะเกิดขึ้นก่อนที่คนทั้งตลาดจะเห็นพ้องต้องกัน การเข้าไปซื้อตอนที่กราฟสวยแล้ว ข่าวดีเต็มไปหมดมันอาจจะรู้สึกปลอดภัย แต่นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะมาช้าไปแล้ว ราคาที่จ่ายไปมันได้รวมความคาดหวังดีๆ ของทุกคนเข้าไปหมดแล้ว
การซื้อตอนที่กราฟยังไม่สวยนี่มันต้องใช้ความกล้าและความเชื่อมั่นสูงมากเลยนะคะ เพราะมันแปลว่าเราต้องซื้อสวนกระแสความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ หรือซื้อตอนที่ตลาดยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ซึ่งมันก็พาเรามาถึงความลับข้อที่ 3 พอดีเลยใช่ไหมคะ ที่ว่าคนรวยไม่กลัวความผันผวน
ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่ทดสอบสภาพจิตใจกันอย่างแท้จริงเลย อารมณ์ของคนในตลาดมันชัดเจนมาก พอตลาดขึ้นทุกคนก็จะมีความสุข รู้สึกว่าตัวเองเก่งตัดสินใจถูก แต่พอตลาดแดงทุกอย่างจะกลับตาลปัตรทันที ความกลัวความตื่นตระหนก ความสงสัยในตัวเองจะถาโถมเข้ามา
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่มีใครชอบเห็นเงินตัวเองลดลง
แน่นอนครับ แต่ในมุมมองของนักลงทุนระยะยาวที่ประสบความสำเร็จ ความผันผวนมันไม่ใช่ศัตรูครับ เขาไม่ได้มองว่ามันคือความเสี่ยง แต่เขาเรียกมันว่าค่าเข้าชม
ถ้าเข้าชม
ครับ มันคือค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกกับการได้อยู่ในตลาดที่จะสร้างผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมในระยะยาว มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือบ่อเกิดของโอกาสที่ดีที่สุดด้วย ในแหล่งข้อมูลมีเรื่องเล่าของนักลงทุนคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเขาตั้ง notification ในมือถือไว้เลย ถ้าวันไหนตลาดหุ้นตกหนักเกิน 3%ให้มันแจ้งเตือนขึ้นมาว่า flash sale แทนที่จะเป็นข่าวร้ายครับ
โอ้โห แค่เปลี่ยนคำคำเดียวความรู้สึกเปลี่ยนไปหมดเลย จากความน่ากลัวกลายเป็นความน่าตื่นเต้นเหมือนของลดราคา
นั่นแหละครับ คือการเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิง คำถามที่เขาใช้ในวันแบบนั้น มันจึงไม่ใช่ หุ้นจะลงไปอีกไหม หรือฉันควรจะขายตอนนี้ดีหรือเปล่า แต่เขาจะกลับไปที่คำถามพื้นฐานว่า ถ้าฉันยังเชื่อว่าธุรกิจนี้จะยังคงอยู่และเติบโตได้ในอีก 10 ปีข้างหน้า ราคาวันนี้มันสำคัญแค่ไหนกัน ความนิ่งของพวกเขาในวันที่ตลาดเป็นสีเลือด มันไม่ได้มาจากที่เขารู้อนาคตนะครับ แต่มาจากการที่เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ตราบใดที่พื้นฐานธุรกิจยังดี เวลาอยู่ข้างเขา
การจะนิ่งได้แบบนั้นท่ามกลางพายุอารมณ์ของตลาด มันต้องอาศัยความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองศึกษามาอย่างมากเลยนะคะ แต่มันก็ดูจะย้อนแย้งกับความลับข้อถัดไปนิดหน่อย ที่บอกว่าคนรวยไม่รอความมั่นใจ100%มันดูขัดกันอยู่นะคะ
ฟังดูเหมือนขัดกัน แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับ สิ่งที่เขาเชื่อมั่น100%คือกระบวนการและหลักการของตัวเอง แต่เขาไม่เคยเชื่อมั่น100%ว่าผลลัพธ์ในระยะสั้นจะเป็นไปตามที่คิดทุกครั้ง
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ คือเชื่อในแผน แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ระยะสั้น
Analysis paralysis หรือภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ คือการรอ รอให้มีข่าวดีมายืนยันก่อน รอให้เศรษฐกิจชัดเจน รอให้กราฟกลับตัวสวยๆ รอให้ทุกอย่างมันชัวร์ที่สุด แล้วค่อยตัดสินใจ แต่ความจริงก็คือ ในโลกของการลงทุนคำว่าชัวร์100%ไม่มีอยู่จริงครับ ตอนที่ทุกอย่างดูดีและแน่นอนที่สุด มักจะเป็นตอนที่ราคาแพงที่สุดไปแล้ว
แล้วพวกเขาตัดสินใจบนอะไรคะ ถ้าไม่ใช่ความมั่นใจเต็มร้อย
เขาตัดสินใจบนข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ครับ นี่คือ keyword เลย แต่สิ่งที่เขาทำต่างจากคนทั่วไปคือ เขามีแผนรับมือความผิดพลาดเสมอ เขาวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยว่า ถ้าสิ่งที่คิดมันผิดพลาดจะเกิดอะไรขึ้น จะเสียหายได้มากที่สุดเท่าไหร่ และจะออกจากสถานการณ์นั้นอย่างไร มันไม่ใช่การเดาสุ่ม แต่เป็นการวางเดิมพันที่ผ่านการคำนวณความเสี่ยงมาแล้วอย่างดี
เหมือนกับว่าแทนที่จะพยายามทำนายอนาคตให้แม่นยำ100%ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เขากลับไปโฟกัสที่การสร้างระบบที่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับอนาคตที่คาดเดาไม่ได้แทน
ใช่เลย และมีแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมากจากแหล่งข้อมูลของเราคือ การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง และบ่อยครั้งมันคือการตัดสินใจที่มีราคาแพงที่สุด การที่เรามัวแต่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เราอาจจะกำลังสูญเสียต้นทุนที่สำคัญที่สุดอย่างเวลา ในการทบต้นไปเรื่อยๆคำถามที่เขาใช้จึงเปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาไม่ได้ถามแค่ว่า ถ้าพลาดจะทำยังไง แต่เขาจะถามตัวเองด้วยว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้จะเสียโอกาสอะไรไปบ้าง มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความเสี่ยงที่จะขาดทุน กับความเสี่ยงที่จะตกรถนั่นเองครับ
ทุกข้อที่ว่ามาทั้งการมองเงิน การมองธุรกิจ การมองความเสี่ยง มันสะท้อนการตัดสินใจที่แตกต่างจริงๆอะค่ะ แล้วมันก็นำเรามาสู่ความลับข้อสุดท้าย ซึ่งดิฉันว่ามันเป็นบทสรุปของทุกอย่างได้ดีเลย นั่นก็คือข้อที่ 5 คนรวยซื้อเวลาไม่ใช่ความสบาย
ข้อนี้เป็นแก่นเลยครับ มันคือการตอบคำถามว่าเราทำงานหนักไปเพื่ออะไร
เวลาเราใช้เงินซื้อของแพงๆ ซื้อรถหรู ซื้อความสะดวกสบาย เราจะได้รับความสุขกลับมาทันที มันจับต้องได้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีในวันนี้ แต่การลงทุนมันตรงกันข้ามเลย มันคือการเอาเงินที่สามารถสร้างความสุขให้เราได้ในวันนี้ ไปแลกกับผลตอบแทนที่ยังมองไม่เห็นในอนาคต มันต้องใช้ความอดทนและความมีวินัยสูงมาก คนส่วนใหญ่จึงมักจะเลือกความสุขในปัจจุบัน แต่คนรวยเลือกสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในวันหน้า
เพราะสิ่งที่พวกเขาซื้อจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้นครับ แต่มันคือสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น แต่มีค่ามหาศาล นั่นคือเวลา คืออิสรภาพ และคือทางเลือก
ช่วยขยายความคำว่าทางเลือกหน่อยได้ไหมคะ ดิฉันว่ามันน่าสนใจมาก
ได้เลยครับ แหล่งข้อมูลของเราชี้ให้เห็นว่าการซื้อเวลามันไม่ใช่แค่การเกษียณเร็วขึ้น แต่มันคือการซื้อพลังในการปฏิเสธครับ
พลังในการปฏิเสธ
ครับ พลังที่จะปฏิเสธโปรเจกต์งานที่เราไม่อยากทำ พลังที่จะปฏิเสธเจ้านายที่ไม่โอเคกับเรา หรือพลังที่จะปฏิเสธโอกาสที่ดูดี แต่มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ที่เราไม่พร้อมจะรับ มันคืออิสรภาพที่แท้จริงที่เงินซื้อได้ ไม่ใช่แค่การไม่ต้องทำงาน แต่คือการได้เลือกที่จะทำเฉพาะในสิ่งที่สำคัญ และมีความหมายกับเราจริง
โห พลังในการปฏิเสธ นี่เป็นคำที่ทรงพลังมากเลยค่ะ ไม่เคยนึกถึงในมุมนี้มาก่อนเลย มันคือการยอมไม่สบายวันนี้ เพื่อให้วันหน้าเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มที่
ถูกต้องครับ มันคือการมองการไกลที่ขัดกับสัญชาตญาณของมนุษย์ที่โหยหาความพึงพอใจในทันที แต่การยอมแลกความสบายระยะสั้น เพื่ออิสรภาพระยะยาวนี่แหละครับ คือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ว่าความลับของคนรวยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อน หรือเป็นเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ ทั้งเรื่องการให้เงินทำงาน การมองที่ตัวธุรกิจ การอดทนต่อความผันผวน หรือการซื้อเวลา
ใช่ครับ มันไม่ใช่ความลับในเชิงข้อมูล แต่เป็นความลับในเชิงการปฏิบัติ
ใช่เลย มันเป็นเรื่องของการลงมือทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆอย่างมีวินัย ต่อเนื่อง ในวันที่ยังไม่มีใครเห็นผลลัพธ์ต่างหาก ซึ่งดิฉันว่านี่แหละคือส่วนที่ยากที่สุด เพราะมันต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ปรับมาจากแหล่งข้อมูลของเรา เพื่อให้ได้ลองสำรวจความคิดของตัวเองกันดูนะครับ อาจจะลองถามตัวเองง่ายๆ เวลาจะใช้จ่ายครั้งต่อไปว่า เงินที่เรากำลังจะใช้ออกไปในวันนี้ เรากำลังใช้มันเพื่อหนีความกลัวบางอย่าง หรือกำลังใช้มันเพื่อสร้างอิสรภาพในอนาคต
เป็นคำถามที่คมคายมากค่ะ และแน่นอนว่าการพูดคุยของเราวันนี้ เป็นเพียงการสำรวจแนวคิดและปรัชญาเท่านั้น การตัดสินใจทางการเงินทุกอย่างควรมาจากความเข้าใจของตัวเราเอง ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และวางแผนให้เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้นะคะ
ครับผม การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนครับ